สวัสดีครับวันนี้มาพบเจอกันอีกเช่นเคยนะครับกับบ้านวังทองพระเครื่องนะครับวันนี้นะครับผมมีพระนำเสนอพี่ๆนะครับทั้งหมดสามสิบหกรายการรายการละสองร้อยบาทนะครับสององค์สามร้อยนะครับถ้าพี่ๆท่านใดนะครับสนใจนะครับในวัตถุมงคลจากผมนะครับสามารถติดต่อช่องทางกลางหน้าจอได้เลยเบอร์โทรศูนย์ เก้า ห้า เก้า ห้า แปด แปด ห้า หนึ่ง สามนะครับ ไอ ดี ไลน์ เค เอ็น สอง สี่ สอง ห้า สาม ห้า หรือสแกนที่ คิว อาร์ Code ได้เลยนะครับ ไลน์ผมชื่อเคนนะครับติดต่อหาผมได้ตลอดนะครับถ้าผมได้ยินนะครับพี่นะนะครับก่อนจะรับชมคลิปนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับบ้านวังทองพระเครื่องกันด้วยนะครับมาเริ่มกันเลยนะครับรายการที่หนึ่งของวันนี้นะครับนี่เลย นะครับอันนี้เป็นพระท่ามาปางเนื้อชินนะครับนะครับ นี่เป็นท่ามาปางเนื้อชินหรือว่าเป็นชินราบใบเสมาผมก็ไม่แน่ใจนะพี่นะ เนี่ยหลังเป็นลายผ้าแบบเนี้ยดูดิ เก่าๆเลยนะถ้าแกะซะเลยนะ เดี๋ยวแน่นทุกคนผมไม่อยากแกะก็กลัวมันแตกพี่ นะครับพอแกะปุ๊บผมก็คนขี้ลืมด้วย แล้วก็เอากรอบไปไว้ไหนก็ไม่รู้นะครับ <laughs> นะครับเดี๋ยวมันแกะยากมากเลยอ่ะโอ้โหแน่นปักเลย นะครับเดี๋ยวผมแกะก่อน อือหือ อือหือโหเดี๋ยว เดี๋ยวตอนถ่ายรูปเดี๋ยวผมถ่ายให้ดูนะพี่นะอันนี้พระธรรมปางแกะไม่ออกเลยพี่ นะครับจะได้ดูรายการต่อไปเนาะนะครับอ่ะต่อไปครับรายการที่สองนะครับ เป็นชินราชนะครับเป็นหล่อพระพุทธชินราชนะครับนี่นะครับเป็นหล่อพระพุทธชินราชนะครับสวยๆนะครับเนื้อสวยๆเลยนะครับพี่นะ นะครับชินราชด้านล่างนะครับมีตอกโค้ดลางๆนะพี่นะนี่อกเรากับโค้ดธรรมจักรนะครับ นี่นะครับบางบางแบบว่าเขาตอกแล้วก็เขาตะไบหายไปนะพี่นะ นะครับแต่ตอกนะแต่ตอกโค้ดนะครับ มาต่อไปนะครับรายการที่สามนะครับ รายการที่สามเป็นหลวงพ่อเงินห้วยเขนนะครับ นะครับนี่ดูนะครับดูการตะไบนะครับลำลำบึกบึกนะครับ ห้วยเขนด้านล่างนี่เลยนะครับนี่โค้ดอุนะครับห้วยเขนนะครับ นี่อ่ะต่อมานะครับรายการที่สี่นะครับ เป็นพระพุทธชินราชนะครับโอ้โหสวยมากหล่อสวยมากๆนะครับนี่พอปลอนะครับ หล่อสวยมากไม่รู้เนื้ออะไรนะพี่นะ ดำอย่างกับเนื้อนวะเลยเนาะ สวยมากพร้อมเลี่ยมนะครับมีโค้ดด้านล่างนะอุดจริงด้วยนะ นะครับนี่นะครับ นะครับนี่มีมีอันนี้ท้าวเวสสององค์นะครับ สวยๆนะครับองค์นี้สวยนะครับอ่ะต่อมานะครับรายการที่ห้า อันนี้เป็นพระสมเด็จนะครับเนื้อสวยๆนะครับพี่นะด้านหลังนะครับเป็นแบบนี้เหมือนเขาอะไรเขียนขีดอะไรมาก็ไม่รู้ นะครับดูดิโซนนะดูดิ นะครับดูดิ นี่เป็นหลังตะแกรงไปเลยนะครับเขาขีดขีดทำตำหนิว่าเป็นพระของเขาหรือเปล่านะครับ นะครับ อ่ะเม็ดดำลอยๆเต็มเลยนะครับพี่นะ มาต่อไปครับรายการที่หกนะครับ อันนี้เป็นอันนี้ผมไม่รู้ว่าคืออะไรนะครับพี่นะ น่าจะเป็นอะไรสักอย่างนะพี่นะ เป็นฉิงฉาบหรือเปล่าฉาบหรือเปล่า <laughs> หรือว่าเป็นอะไร เป็นทองเหลืองอะพี่มีรูเจาะ เนี่ยแล้วเป็นแบบเนี้ยเก่าๆนะพี่ เนี่ยผมไม่รู้คืออะไรนะพี่นะ นะครับอ่ะต่อมานะครับรายการที่เจ็ดนะครับ อันนี้เป็นเสด็จพ่อรอห้านะครับปีสามหกนะครับนี่ นะครับเป็นหลวงพ่อพ่อดีวัดพระรูปนะครับจะสร้างนะครับ เดิมๆเลยนะครับนี่ไป ไปมาอะไรเนี่ย อะไรปลอดปลอดภัยทั่วทิศเนี่ย นะครับ นี่อ่ะต่อไปครับรายการที่แปดนะครับ เป็นพระปิดตานะครับนะครับเป็นหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทนะครับ นี่นะครับเป็นหลวงปู่มหาศิลานะครับปิดตานะครับ ต่อไปครับรายการที่เก้านะครับ อันนี้เป็นพระสุมกอนะครับกำแพงเพชรนะครับทุ่งเศรษฐีนะครับพี่นะ สวยๆล่ำๆบึกๆแบบนี้หลังแบบนี้นะครับพี่นะมีแร่ดอกมะขามลอยๆแดงๆนะครับพี่นะ นี่เลยนะครับล่องแขนลึกๆนะครับพี่นะ นะครับอ่ะต่อไปรายการที่สิบนะครับ รายการที่สิบนะครับอันนี้เป็นพระหลวงพ่อคุยมั้ง นะครับน่าจะเป็นตะกรุดหลวงพ่อคุยนะ นี่นะ ตะกรุดเป็นเนื้อตะกั่วหลวงพ่อคุยนะ นี่นะครับนี่อยู่ด้านในนะครับ อ่ะต่อมานะครับรายการที่สิบเอ็ดนะครับ เป็นเหรียญกระไหลทองนะครับหลวงพ่อวัดไร่ขิงนะครับนี่กระไหลทองสวยๆนะครับแปดเหลี่ยมนะครับ นี่วัดไร่ขิงนะครับอำเภอสามพรานนะครับจังหวัดนครปฐมนะครับสองห้าสี่สี่นะครับ ยี่สิบกว่าปีแล้วนะพี่นะนะครับอ่ะ ต่อไปนะครับรายการที่สิบสองนะครับ สิบสองอันนี้จะเป็นเต่านะเป็นหล่อเต่าเก่าๆเลยนะพี่นะ นี่เต่าเก่าๆเลยนะครับ มา ต่อมานะครับรายการที่สิบสามนะครับ เป็นเหรียญนะครับเนื้อเนื้ออะไรไม่รู้แต่ชุบนิกเกิลนะครับนี่หลวงปู่ทวดนะครับหลวงปู่ทวดด้านหลังนะครับเป็นอาจารย์ทิมนะครับชุบนิกเกิลมันจะสะท้อนแสงหน่อยนะพี่นะ นะครับอ่ะ อ่าต่อไปครับรายการที่สิบสี่นะครับ อันนี้เป็นขุนแผนนะครับขุนแผนหลวงพ่อโบยนะครับใช่ไหม หลวงพ่อโหน่งหลวงพ่อโบยไม่รู้หลวงพ่อโหน่งวะ หลวงพ่อโหน่งคลองมาดันนะพี่นะ ขุนแผนนะครับหลวงพ่อโหน่ง หลังยันอุนะครับ นี่อ่ะต่อมานะครับรายการที่สิบห้านะครับ สิบห้านะครับนี่เป็นพระอะไรไม่รู้นะทรงครุฑเนี่ย นารายณ์ทรงครุฑหรือเปล่านะครับ เป็นเหรียญข้าวหลามตัดนะครับเก่าๆเป็นเนื้อตะกั่วลองพิมพ์นะครับ นี่ อ่ะ ต่อไปครับรายการที่สิบหกนะครับ เป็นสมเด็จนะครับนี่ฐานจุดนะครับหลวงพ่อพิงค์นะครับวัดบางประกอบนะครับ ผิดถูกก็ขออภัยด้วยนะครับพี่นะ นะครับ นี่หลวงพ่อพิงค์นะครับอ่ะ ต่อไปนะครับรายการที่สิบเจ็ด สิบเจ็ดนี่จะเป็นเหรียญเหรียญอะไรเนี่ยเหรียญเหรียญดอกบัวเหรียญกงจักรนะเหรียญกงจักร ภาษาอังกฤษเพียบเลยนะครับภาษาไทยยังไม่รอดภาษาอังกฤษมาเต็มเลยนะครับ ด้านหลังเป็นภาษาจีนซะอีกโอ้โหภาษาไทยยังไม่ได้ภาษาอังกฤษก็ไม่ได้ นะครับยันมีภาษาจีนซะอีกหนักไปใหญ่เลยนะครับพี่นะ นะครับอ่ะต่อไปครับรายการที่สิบแปดนะครับ เป็นท่ามะปางเนื้อดินนะครับเงี้ยวทิ้งปืนนะครับ นี่กุท่ามะปางนะครับ นะครับพระกรุท่ามะปางนะครับ มา ต่อมานะครับรายการที่สิบเก้าโหอันนี้น่ารักมาก ผมยังชอบเลยเนี่ยหลวงพ่อแช่มนะครับวัดฉลองนะครับภูเก็ตนะครับนี่ เป็นล็อกเก็ตเล็กๆนะครับนี่ดูดิน่ารักสวยดีนะพี่นะ นะครับสวยดีนะครับนี่หลวงพ่อแช่มวัดฉลองเล็กๆน่ารักดีนะครับ มาต่อไปครับรายการที่สิบ ยี่รายการที่ยี่สิบนะครับ อันนี้ใครไม่รู้เขาสั่งไว้นะพี่นี่ผมจำไม่ได้แล้วพี่นะผมก็เลยเอามาลงมาไลฟ์นะพี่นะ อันนี้จะเป็นสมเด็จนะครับเนื้อชินตะกั่วนะครับ เนื้อตะกั่วนะครับมีคนเคยสั่งไว้นะแต่ผมจำไม่ได้นะพี่นะถ้าพี่ดูอยู่พี่เอาไปเลยนะพี่นะ นะผมเพิ่งได้มาใหม่นะพี่นะ นะครับอ่ะ ต่อมานะครับรายการที่ยี่สิบเอ็ดนะครับ รายการที่ยี่สิบเอ็ดนะครับอันนี้เป็นหมูนะครับหมูอยู่บนก้อนก้อนเงินก้อนทองนะ เนี่ยหมูทองดีนะครับหมูทองดีนะครับทองดี เป็นเหรียญนะครับนี่โชคลาภนะครับอ่ะ ต่อมานะครับรายการที่ยี่สิบสอง ยี่สิบสองอันนี้ผมก็ไม่รู้เป็นอะไรเนี่ยเป็นของโบราณนะผมว่าน่าจะเขาจะขุดได้มั้งเนี่ย เป็นของวัตถุโบราณนะผมไม่รู้มันคืออะไรนะพี่ เก่าๆเลยนะ ไอ้คล้ายทรงน้ำเต้านะเนี่ย ผมไม่รู้คืออะไรนะ นะครับไม่รู้เป็นเนื้ออะไรด้วย เก่าๆเลยนะครับ มาต่อไปครับรายการที่ยี่สิบสาม ยี่สิบสามนะครับอันนี้เป็นหลวงพ่อเงินวัดดอนยีหอมนะครับ นี่ดูโลหะไหลๆเลยนะครับพี่นะหล่อมันต้องโลหะไหลๆแบบนี้นะพี่นะ นี่นะครับหลวงพ่อเงินวัดดอนยีหอมมา ต่อไปครับรายการที่ยี่สิบสี่นะครับ อันนี้เป็นแหวนก็ไม่รู้ที่เหมือนกันนะพี่เก่าดีเหมือนกันเนี่ย มีสิงห์ด้วยนะ นี่โอ้โหทั้งสิงห์ทั้งพญาครุฑเลย นะพี่ นี่ทั้งสิงห์ทั้งพญาครุฑเลยด้านล่างดูมี นี่ สอห้า อะไรเนี่ย ไม่มันไม่มีชื่อหลวงพ่อแล้วมันมองไม่เห็นแล้วพี่ อะไรวิชัยอะไรเนี่ยสักอย่างนะ ข้างบนว่าหลวงนะหลวงอะไรหลวงปู่อะไรสักอย่างอะนะครับข้างบนอะมีมอม้าอยู่ข้างหลังอะนะครับ สอห้าจุดสามเก้า แล้วก็มีห้าอาราบิกอีกตัวหนึ่ง ไม่รู้ที่ไหนไม่รู้พี่ เก่าดีนะพี่นะอ่ะ ต่อไปครับรายการที่ยี่สิบห้านะครับ เป็นเหรียญนะครับหลวงพ่อโสธรกระไหลทองนะครับหลวงพ่อโสธรกระไหลทองสวยๆเลยนะครับ นี่นะครับ นี่วิ่งวิสาขบูชานะครับ นี่ปีห้าหนึ่งนะครับ อ่ะต่อไปครับรายการที่ยี่สิบหก อันนี้เป็นพระเปิมนะครับพระเปิมกุลำพูนนะครับแต่มีแค่ครึ่งองค์นะพี่ มีแค่ครึ่งองค์อีกครึ่งองค์หายไปไหนไม่รู้พี่นะ มีแค่ครึ่งองค์เอง นะครับมีครึ่งองค์เองนะพี่นะ นะครับ อ่ะ ต่อไปนะครับรายการที่ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดเป็นหลวงพ่อสดนะครับพระมงคลเทพมุนีนะครับเป็นกระไหลทองนะพี่ เนี่ยพอเป็นเนื้อพวกกระไหลทองเป็นเนื้อนิกเกิลเนี่ยมันมันสะท้อนแสงแบบเนี้ย นะครับ มีเข็มกัดนะครับ นี่สวยๆนะครับพี่นะอ่ะ ต่อไปครับรายการที่ยี่สิบแปดนะครับ เอาสมเด็จมาแก้วสมเด็จสมเด็จพี่สมเด็จเนื้อจัดจัดเลยนะครับพี่เนื้อจัดมากนะครับพี่สมเด็จนะครับ อ่ะ ต่อไปครับรายการที่ยี่สิบเก้า ยี่สิบเก้าอุปชาแขกนะครับวัดบางป่านะครับสวยกริบเลยนะครับรุ่นพิเศษสองห้าสี่ สองสี่แปดแปดนะครับรุ่นพิเศษนะครับ นะครับอุปชาแขกนะครับ วัดบางป่าอ่ะ ต่อไปครับรายการที่สามสิบนะครับเป็นเหรียญนะครับพระครูประหลัด อะไรอาจารย์ วัดนะครับ เฉลียวนะครับวงเล็บเฉลียว นะครับ นี่อ่ะ ด้านหลังคล้ายๆยันหลวงพ่อคูณเลยเนาะ นี่นะครับ อ่ะต่อไปครับรายการที่สามสิบเอ็ดนะครับ สามสิบเอ็ดนะครับเป็นหลวงพ่อคูณนะครับปริสุทธโธนะครับ เป็นเหรียญหล่อฉีดนะครับ รุ่นพิเศษนะครับนี่รุ่นพิเศษด้วยนะครับสวยดีนะครับพี่นะ รุ่นนี้สวยดีนะนะครับดู สวยดี นะครับอ่ะต่อไปรายการที่สามสิบสอง เป็นเหรียญนั่งเต็มองค์นะครับดูความสวย แต่มันจะถลอกหน่อยนะพี่นะ บกคูณปีสองหกนะครับ ปีลึกอยู่นะปีสองหกนะครับ นะครับอ่ะ ต่อไปรายการที่สามสิบสามนะครับเป็นตะกรุด ตะกรุดนี่มีตอกโค้ดด้วยผมเห็นแวบๆนี่ตอกโค้ด เห็นไหม วัดสามอะไรอยู่เนี่ย สามอะไรอยู่เนี่ย วัดสามอะไรสักอย่างนะพี่นะ เนี่ยต่อโค้ดเนี่ยเห็นไหม เนี่ยต่อโค้ดนะครับ ต่อโค้ดตรงนี้เลยนะครับเนี่ยต่อโค้ด อ่ะ ต่อไปนะครับรายการที่สามสิบสี่ เป็นหลวงปู่ทวดนะครับหลวงปู่ทวด หลวงปู่ทวดแห่งวัดช้างให้ อ่ะต่อไปรายการที่สามสิบห้า สมเด็จฐานแซมนะครับสมเด็จฐานแซมนะครับนี่นะครับ สมเด็จฐานแซมนะครับ มาต่อไปครับรายการที่สามสิบหก อันนี้สวย อันนี้สวยพี่ ดูเส้นน้ำตกที่หูนะครับนี่นี่ นะครับดูเด้งๆเลยนะครับสวยมากนะครับ นี่นะครับ อ่ะ ครบแล้วนะครับทั้งหมดสามสิบหกรายการรายการละสองร้อยบาทส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับถ้าพี่ๆท่านใดสนใจวัตถุมงคลจากผมนะครับสามารถติดต่อช่องทางกลางหน้าจอได้เลยนะครับรายการละสองร้อยบาทสององค์สามร้อยบาทนะครับถ้าพี่ท่านใดสนใจนะครับนี่เลยศูนย์ เก้า ห้า เก้า ห้า แปด แปด ห้า หนึ่ง สาม ไอ ดี ไลน์ เค เอ็น สอง สี่ สอง ห้า สาม ห้า หรือสแกนที่ คิว อาร์ Code ติดต่อหาผมได้ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับถ้าผมได้ยินนะครับวันนี้นะครับ อี พี ที่สามศูนย์แปดผมขออนุญาตไปก่อนแล้วรวยๆเฮงสุขภาพร่างกายแข็งแรงและพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ